สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาเด้อมาเด้อครับ กินแกงหน่อไม้ครับ แกงหน่อไม้ใส่หลายอย่างครับ บวบก็ใส่ครับ ทำเองครับ ใส่บวบใส่เห็ดหูหนูครับ แซ่บครับ ตอนบักใหญ่ครับ ใส่เห็ดน้อยพร้อมครับ ก็ใส่ฟักทองพร้อม แซ่บเลยครับแซ่บ เด้อหน่อไม้ กับกระถิน กระถินริมทางบ่แม่นกระถินริมรั้ว <laughs> มาเด้อครับพี่น้องเด้อ กินข้าวครับ ซุปหน่อไม้ครับ บายข้าวฮ้อนๆครับ แซ่บครับ หน่อไม้ไผ่ที่ไปหาเมื่อวานนี้ครับ ถ้ามี หมูสามชั้น ซอยใส่นะแซ่บ มื้อนี้กินอาหารเจทั้งหมดครับ หรือว่าจะใส่หนังคาราบาวก็ได้ครับ เอามาเผาก่อน เผาแล้วก็ทุบๆเอามาแช่น้ำไว้ก่อนครับให้มันอ่อนก่อนก็ค่อยมาหั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นหน่อยๆครับ เอามาใส่ครับ เอามาขัวใส่ครับ กินกับข้าวฮ้อนๆครับ หนึ่งข้าวก็หาวก็สุกครับ ครับ ตอนบักเป้งเลยครับ ตอนบักเป้งเลย นี่ครับ แซ่บแซ่บครับ แซ่บแซ่บ ยุง มาครับ มาทานต่อ บายข้าวเหนียวห่อนๆครับ นี่ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บครับ อยู่บนบ้านนะครับ วิวสวยนะครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ซุปนอครับ กับแกงนอหน่อไม้ครับ แซ่บครับ ฝีมือผมเองครับ พี่ๆมาเดี๋ยวช่วงนี้นะครับ หน้าเห็ด ก็แกงเห็ด เดี๋ยวแกงเห็ดให้รับประทาน ผมจะโชว์ฝีมือให้ทานนะครับ พี่ๆป้าน้าอาทุกท่านครับ ถ้าผ่านมาต้องโทรนัดก่อนเด้อ ครับ แล้วก็ซุปหน่อไม้ แกงหน่อไม้ แซ่บอีหลีครับ ตัวนี้ตอนใหญ่โพด จับเอาครับ เห็ดหูหนู บ้านผมเอิ้นเห็ดกระตันครับ เห็ดหูหนูครับ แซ่บขนาดครับ นี่ครับ ว้าเผ็ด ผู้เจ้าเห็ดเผ็ดก็ เผ็ดครับ ฝนกันยิบๆอยู่ครับ กินกลางเดิน ครับ ซดน้ำเห็ด หน่อไม้ ตอนแบบนี้ครับผมมัก นี่ครับแซ่บๆ บายข้าวฮ้อนๆ กินผู้เดียวบ่หมดครับ เอาซ้ำมือครับ ช้อนแม่ให้มาแล้วครับเนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ พ่อแม่ให้มา นี่ครับ อิ่มแล้วนะครับกินกับหน่อไม้นะแน่นท้องแล้วบัดนี้ เผ็ดพร้อมบัดนี้ หน่อขาวๆ เผ็ด ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อฝนตกแล้ว <laughs> นั่งกลางเดิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ เข้ามาดูโฆษณาให้นะครับ ไม่คั่นโฆษณาขอบพระคุณทุกท่านเด้อไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย